สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องพาเพลิน Official ค่ะมื้อนี้กะ เฮาได้ ไป F กล่องสุ่มของ แอนนาทีวีพูลใช่ไหม
ใช่
กล่องละ100 บาทเท่านั้นเองครับพี่น้องคะมื้อนี้เฮาก็ได้ F มา4กล่อง โดยที่บ่รู้เลยว่าข้างในนี่คืออีหยัง มันเป็นกล่องสุ่ม แต่ว่ากล่องสุ่มอีหยังคือแหง กะสิมีกล่องบุ้มกล่องบ่บุ้มแน่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เวลา เฮาก็สิมาแกะกล่องที่แรกเลยพี่น้อง เฮาก็ไปแบบกระชับกระชับเนาะ ว่าสิมีหยังเนาะคือเบาแวงแวงแต่เนาะ โอ้ อิหยังล่ะนี่ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟเบอร์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ไฟเบอร์ของพี่แอนนาค่ะ อันนี้คือกล่องที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อกล่องละ100 บาทเท่านั้นเองค่ะ กล่องที่สองเขาก็มาลุ้นต่อไป โอ้ยเสียงรถกับสีวุ่นวันวุ่นวันแน่ล่ะ เออ เป็นกล่องมีหอยหมากแอปเปิล ว่าเป็นไอโฟนบ่พี่น้อง แถแดม อันนี้คือกาแฟ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงนะคะของ ในกล่องสุ่มนั่นแหละอันนี้กล่องที่สองเด้อพี่น้องเด้อ กล่องละ100 บาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้กล่องที่สาม เออ อย่างเนาะ คือโกเลงโกเลงเถอะ ว้าย อันนี้กับไฟเบอร์อีกแล้วค่ะ เป็นไฟเบอร์สองกล่องเนาะค่ะเนาะ กล่องสุดท้ายเพราะว่าต้องเป็นกาแฟแท้ขั้นกล่องสุดท้ายเป็นกาแฟงวดนี้ข่อยต้อง เลขล่างวดนี้มื้อแลงข่อยต้องถือเลขแท้ ซื้อตัวได้ก็ถือ คันบ่แม่นอันนี้ ถือเลขไทยซื้อได้ก็ถือ บ่มีสมาธิเนาะ ว้าย กินเสียน
ไฟเบอร์ บอก กลัว
พี่น้อง สรุปกล่องสุ่มแอนนานะคะ กล่องละ 100 บาทกะซิมีไฟเบอร์ 3แล้วก็กาแฟหนึ่ง ทั้งหมดนี่ก็คือ 400 บาท ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ คลิปต่อไปไปกินแล้วจังสิมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแบบปิ้งๆหน่อยนะคะ บ๊ายบาย